ข่อยหินสีเหลืองสวยงาม ติดทนทาน แก้ริดสีดวงจมูกกะได้ แก้ปวดแข้วปวดฟันได้ดีมาก เป็นไม้ประดับนี่สวยอีหลีพูน <laughs> ผีเสื้อ อีนางผีเสื้อพันธุรัตน์ <laughs> หาเบิงหาดูยาก เพราะว่ามันเป็นของป่าแล้วก็คนทั่วไปสิบ่ใครรู้นะว่าอันนี้มันดีอีหลีเป็นสมุนไพรสุดยอด ลักษณะใบก็สิเป็นแบบนี้งามงามเอาไปเป็นไม้ประดับได้นะครับ นี่ลำต้นก็สิลำนี่มันก็สีออกจังซี่เขาออกขาวๆด่างๆนะครับ มีหนามปนน้ำแน่ <laughs> ถ้าดอกของมันก็สีออกสีขาวๆแล้วก็เป็นจีบเป็นแขกคล้ายๆใบจังซี่แหละนะครับ สวยมากเลยนะครับ ดอกของมันเนี่ยถ้ามันออกลูกกะสิเป็นแบบนี้นะครับ ลูกใหญ่มากเลย ทอประมาณทอปลายนิ้วโป้งนี่แหละ นิ้วก้อยนี่แหละนะครับ โอ้สวยงาม ถ้าลูกสุกมันสีออกสีเหลืองเหลืองเด้อเหลืองเหลืองแดงแดงๆนะครับ นี่เลย แบบนี้แหละ สวยอีหลีดกมากเลยนะครับ ดอกไอ้หมากของมันนี่โอ้นี่ <laughs> กินได้บ่หือ <laughs> นี่โอ้หอยนกกินนะครับ นี่หอยนกกินนะครับ รู้จักกันเลยยังล่ะ ว่านี่คือต้นข่อยหิน <laughs> ต้นข่อยนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นมีหินเข้ามาเติมก็เลย เป็นข่อยหิน เบิ่งดูต้นใหญ่บ่ล่ะ <laughs> นี่คือต้นข่อยหินนะครับ ต้นข่อยหิน ที่นี่ฝังสรรพคุณ ถ้าเป็นแกนหรือว่าเป็นแก่นของมันนะครับ แก่นของต้นข่อยหินเนี่ยเขาเอาแก่นมันนั่นแหละนะครับ ไปสับๆแล้วก็ต้ม เอาไปย้อมผ่าย้อมยังออกสีเหลืองสวยงาม ติดทนทาน หรือสิทำเป็นสมุนไพรแก้ริดสีดวงจมูกก็ได้ โดยที่เขาขูดเอาเปลือกด้านนอกของมันนะครับ เปลือกไอ้ล้ำๆขึ้นเสียเอาเปลือกมันไปตากแดดให้แห้งแล้วก็มาม้วนเป็นยาสูบนะครับ แล้วก็สูบให้มันอ่างอยู่ในจมูกเท่านั้นเองนะครับริดสีดวงจมูกนี่ก็สิหายไปนะครับ ด้วยสมุนไพรป่าๆนี่แหละ หรือสิทำเป็นยาไอเป็นสมุนไพรแก้ปวดแข้วปวดฟันนะครับเขาก็เอาท่อนลำไอ้กิ่งมันนะครับ ไปตัดเป็นท่อนน้อยๆ แล้วก็ต้มบวกเกลือจากน้อยนะครับ แล้วก็มาอมคล้ายๆกับต้นคอยบ้านเฮาธรรมดาเลยนะครับ อันนี้แบบเดียวกันเป๊ะนะครับ แก้ปวดแข้วปวดฟันได้ดีมาก ข่อยหินนี่ส่วนมากเกิดน้ำป่าเต็งรังที่มีก้อนหงก้อนหินนะครับ แบบว่ามันว่าแบบหินเยอะๆนะครับ มันสิเกิดนะครับอยู่นี่เป็นป่าตึ๊บเลย มันหายากอีสานบ่เจ้าพึ่งมาพ้ออยู่นี่นะครับ โอ้โหหลายแท้อยู่เนี่ยโอ้หลายครับ เป็นต้นไม้ที่หายากนะพี่น้อง เพราะว่ามันสวยพร้อมบ่ว่าสิเอาเป็นไปเป็น